การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ผู้ขอรับการประเมิน นายรณกฤต โสภิกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายรณกฤต โสภิกุล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันอายุ 40 ปี อายุราชการ 17 ปี ประวัติการศึกษา ระดับ ปวช สาขาการตลาด โรงเรียนพาณิชยการหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ระดับปริญญาตรี เอกพลศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง โรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลควนหนองหงส์ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช รหัสไปรษณีย์ 80180 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ บริหารงานโดย นายรณกฤต โสภิกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ มีข้าราชการครูประจำการจำนวน 2 คน มีครูอัตราจ้างจำนวน 5 คน มีเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และมีนักการภารโรง 1 คน ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 64 คน ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 14 คน และระดับชั้นประถมจำนวน 50 คน องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้องและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องและครบถ้วน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ 1.4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ไขและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ผสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย 3 เรื่อง ประเด็นท้าทายที่ 1 เรื่องการพัฒนาโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการประเมินสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่องการพัฒนากลยุทธ์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ โรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ สามารถพัฒนากลยุทธ์ การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริม ให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ประเด็นท้าทายที่ 3 เรื่องการบริหารแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ โรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ มีแหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สะอาดและปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวก พอเพียง อยู่ในสภาพใช้การได้ดี เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูและบุคลากรสามารถใช้จัดการเรียนรู้ได้จริง องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานต้นสังกัด ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตามหนังสือสั่งการของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 ได้รวดเร็ว ทันต่อเวลาที่กำหนด และปฏิบัติตามคำสั่งอื่น ๆ ที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยดีเสมอมา ดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม คือ หลักร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ ร่วมรับผิดชอบ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การรักษาวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของสังคม มีความมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานอย่างเต็มความรู้ ความสามารถ อุทิศเวลาให้กับทางราชการ และงานส่วนรวมด้วยดีเสมอมา มีความซื่อสัตย์สุจริต วิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดระเบียบ กฎหมาย และแนวปฏิบัติที่ถูกต้อง ปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ทำให้ดูอยู่ให้เห็น เป็นกำลังใจให้กัน นายรณกฤต โสภิกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ
โรงเรียนบ้านทุ่งโป๊ะ ขอบคุณค่ะ